ปิดตำนานละครอาถรรพ์4 ปีตัวอย่างแรกณเดชน์ ญาญ่าปลื้มลายกินรีได้ฤกษ์ลงจอแล้วแฟนคลับต่างพากันลุ้นหนักมากว่าเมื่อไหร่ที่จะได้รับชมจนถึงตอนนี้ผ่านเวลามานานนับปีหลังจากที่แฟนๆรอคอยมานานถึงเวลาของออกหลวงอินทราชภักดีกับแม่หญิงพุดซ้อนเสียทีนะครับเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆขอบคุณณเดชน์และญาญ่ารวมถึงทีมงานทุกท่านมากๆนะครับที่สู้ไม่ถอยได้เห็นทุกคนวันนี้เหมือนเห็นตัวละครมีชีวิตแล้วเดินออกมาจากหนังสือฝากติดตามด้วยนะครับลายกินรีเป็นละครชุดของไทยผลิตโดยบอแอคอาร์ตเจเนเรชั่นจำกัดสร้างจากบทประพันธ์ของพงศกรหรือนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะนำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะอุรัสยาสเปอร์บันและสาวิกาชยเดชกำกับการแสดงโดยพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงเตรียมออกอากาศทางช่อง 3 HD และสตรีมมิ่งทางโทรทัศน์บน Netflix ละครเรื่องนี้นำแสดงโดยคู่จิ้นสุดฮอตอย่างณเดชน์ คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บานพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับจอก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตเขาไปตั้งกระทู้ถามในพันทิปว่าละครลายกินรีจะยังมีถ่ายทำต่อหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ลายกินรีนั้นเงียบหายไปนานและไร้การโปรโมทใดๆทำให้แฟนคลับที่ตั้งตารอคอยที่จะรับชมนั้นเกิดความสงสัยแต่ล่าสุดหลังจากที่รอกันมาเนิ่นนานละครเรื่องลายกินรีก็เตรียมได้ฤกษ์ลงจอแล้วโดยปักหมุดวันที่ 24 ตุลาคม 2022 ที่จะถึงนี้งานนี้ด้อม NY ก็เตรียมฟินกันต่อได้เลยอย่าลืมติดตามชมความสนุกใน 26 ตุลาคมนี้